หมอนยางพาราบดพิเศษจาก ParaRaksa รุ่น หมอน-L ขนาด ห้าสิบคูณเจ็ดสิบสี่คูณสิบห้าเซนติเมตร น้ำหนัก สี่ กิโลกรัม รองรับศีรษะถึงท้ายทอยได้อย่างนุ่มแน่น ภายในเป็นยางพาราธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้งฟู ยืดหยุ่น ช่วยกระจายแรงกด ลดปวดคอและบ่า ใช้ได้นาน เพียงตบเบาๆ ก็กลับมาเด้งฟูเหมือนเดิม
ปลอกผ้าไนลอนมีให้เลือก สาม สี สะท้อนน้ำกันไรฝุ่น
ถอดปลอกซักได้ ทำความสะอาดง่าย ไม่อับ ไม่ร้อน ระบายอากาศดี รองรับทุกท่านอน ตื่นเช้ามาไม่ปวดต้นคอไม่เมื่อยท้ายทอย ไม่ได้แค่รองศีรษะ แต่รองรับสุขภาพของคุณทุกค่ำคืน หมอนยางพาราธรรมชาติ เพื่อการนอนที่ดีต่อสุขภาพ ParaRaksa